โปรแกรมจิต สั่งจิตใต้สำนึก ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย เหลือเฟือ ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21-90 วัน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ หากคุณฟังก่อนนอน ให้พูดตามในใจ แล้วปล่อยให้ตัวเอง ฟังและนอนหลับไปเลย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับมาทุกๆวัน อย่างง่ายดายที่สุด ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน และฉันก็รักเงินเช่นกัน ฉันเปิดรับโชคลาภ เงินทอง และความมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน จักรวาลรู้ดีว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณจักรวาลที่มอบเงินให้กับฉันอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณเงินที่ไหลเข้ามาหาฉันไม่ขาดสาย ฉันเปิดรับความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ฉันขอน้อมรับพลังงานดีๆจากจักรวาลเรื่องเงิน เงินไหลมาหาฉันทุกวัน เงินไหลมาหาฉันทุกช่องทาง เงินไหลมาหาฉันอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน โชคลาภ และกระแสเงินสดทั้งหมด ฉันอยู่ในเส้นทางของความร่ำรวยและการเติบโตด้านการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆตลอดทั้งวัน ยิ่งฉันสำนึกรู้คุณเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งเข้ามาอย่างง่ายดายทุกวัน ความร่ำรวยอยู่ทุกอนูเซลล์ของฉัน ฉันคือผู้สร้างอันทรงพลังที่สุด ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือที่สุด ฉันมีพลังงานบวกที่สูงในการดึงดูดความร่ำรวย ฉันดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายที่สุด เงินจำนวนมหาศาลหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลหลั่งไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีมากเรื่องเงิน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมั่งคั่งร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุขกับการมีเงิน ใช้เงิน ออมเงินและบริหารจัดการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน เงินทองจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันแล้ว จิตใจของฉันผ่อนคลายเบาสบายในเรื่องเงิน เงินของฉันกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินไหลเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเปิดรับความร่ำรวยทุกทิศทาง ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้กลับคืนมาล้านเท่า ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ฉันมีอิสรภาพในเรื่องการเงิน ฉันใช้ชีวิตในรูปแบบที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขกับการมีเงิน เก็บเงิน ออมเงิน และใช้เงินอย่างมีความสุข เงินคือความสุขสำหรับฉัน เงินคือความสัมพันธ์ที่ดีกับฉัน ฉันน้อมรับจำนวนเงินมหาศาล ง่ายๆ สบายๆ ทุกวัน ฉันดึงดูดเงินได้ตลอดเวลาอย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับมาทุกๆวัน อย่างง่ายดายที่สุด ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน และฉันก็รักเงินเช่นกัน ฉันเปิดรับโชคลาภ เงินทอง และความมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน จักรวาลรู้ดีว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณจักรวาลที่มอบเงินให้กับฉันอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณเงินที่ไหลเข้ามาหาฉันไม่ขาดสาย ฉันเปิดรับความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ฉันขอน้อมรับพลังงานดีๆจากจักรวาลเรื่องเงิน เงินไหลมาหาฉันทุกวัน เงินไหลมาหาฉันทุกช่องทาง เงินไหลมาหาฉันอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน โชคลาภ และกระแสเงินสดทั้งหมด ฉันอยู่ในเส้นทางของความร่ำรวยและการเติบโตด้านการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆตลอดทั้งวัน ยิ่งฉันสำนึกรู้คุณเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งเข้ามาอย่างง่ายดายทุกวัน ความร่ำรวยอยู่ทุกอนูเซลล์ของฉัน ฉันคือผู้สร้างอันทรงพลังที่สุด ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือที่สุด ฉันมีพลังงานบวกที่สูงในการดึงดูดความร่ำรวย ฉันดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายที่สุด เงินจำนวนมหาศาลหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลหลั่งไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีมากเรื่องเงิน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมั่งคั่งร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุขกับการมีเงิน ใช้เงิน ออมเงินและบริหารจัดการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน เงินทองจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันแล้ว จิตใจของฉันผ่อนคลายเบาสบายในเรื่องเงิน เงินของฉันกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินไหลเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเปิดรับความร่ำรวยทุกทิศทาง ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้กลับคืนมาล้านเท่า ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ฉันมีอิสรภาพในเรื่องการเงิน ฉันใช้ชีวิตในรูปแบบที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขกับการมีเงิน เก็บเงิน ออมเงิน และใช้เงินอย่างมีความสุข เงินคือความสุขสำหรับฉัน เงินคือความสัมพันธ์ที่ดีกับฉัน ฉันน้อมรับจำนวนเงินมหาศาล ง่ายๆ สบายๆ ทุกวัน ฉันดึงดูดเงินได้ตลอดเวลาอย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับมาทุกๆวัน อย่างง่ายดายที่สุด ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน และฉันก็รักเงินเช่นกัน ฉันเปิดรับโชคลาภ เงินทอง และความมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน จักรวาลรู้ดีว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณจักรวาลที่มอบเงินให้กับฉันอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณเงินที่ไหลเข้ามาหาฉันไม่ขาดสาย ฉันเปิดรับความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ฉันขอน้อมรับพลังงานดีๆจากจักรวาลเรื่องเงิน เงินไหลมาหาฉันทุกวัน เงินไหลมาหาฉันทุกช่องทาง เงินไหลมาหาฉันอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน โชคลาภ และกระแสเงินสดทั้งหมด ฉันอยู่ในเส้นทางของความร่ำรวยและการเติบโตด้านการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆตลอดทั้งวัน ยิ่งฉันสำนึกรู้คุณเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งเข้ามาอย่างง่ายดายทุกวัน ความร่ำรวยอยู่ทุกอนูเซลล์ของฉัน ฉันคือผู้สร้างอันทรงพลังที่สุด ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือที่สุด ฉันมีพลังงานบวกที่สูงในการดึงดูดความร่ำรวย ฉันดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายที่สุด เงินจำนวนมหาศาลหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลหลั่งไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีมากเรื่องเงิน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมั่งคั่งร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุขกับการมีเงิน ใช้เงิน ออมเงินและบริหารจัดการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน เงินทองจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันแล้ว จิตใจของฉันผ่อนคลายเบาสบายในเรื่องเงิน เงินของฉันกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินไหลเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเปิดรับความร่ำรวยทุกทิศทาง ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้กลับคืนมา ล้านเท่า ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ฉันมีอิสรภาพในเรื่องการเงิน ฉันใช้ชีวิตในรูปแบบที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขกับการมีเงิน เก็บเงิน ออมเงิน และใช้เงินอย่างมีความสุข เงินคือความสุขสำหรับฉัน เงินคือความสัมพันธ์ที่ดีกับฉัน ฉันน้อมรับจำนวนเงินมหาศาล ง่ายๆ สบายๆ ทุกวัน ฉันดึงดูดเงินได้ตลอดเวลาอย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับมาทุกๆวัน อย่างง่ายดายที่สุด ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน และฉันก็รักเงินเช่นกัน ฉันเปิดรับโชคลาภ เงินทอง และความมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน จักรวาลรู้ดีว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณจักรวาลที่มอบเงินให้กับฉัน อย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณเงินที่ไหลเข้ามาหาฉันไม่ขาดสาย ฉันเปิดรับความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ฉันขอน้อมรับพลังงานดีๆจากจักรวาลเรื่องเงิน เงินไหลมาหาฉันทุกวัน เงินไหลมาหาฉันทุกช่องทาง เงินไหลมาหาฉันอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน โชคลาภ และกระแสเงินสดทั้งหมด ฉันอยู่ในเส้นทางของความร่ำรวยและการเติบโตด้านการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆตลอดทั้งวัน ยิ่งฉันสำนึกรู้คุณเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งเข้ามาอย่างง่ายดายทุกวัน ความร่ำรวยอยู่ทุกอนูเซลล์ของฉัน ฉันคือผู้สร้างอันทรงพลังที่สุด ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือที่สุด ฉันมีพลังงานบวกที่สูงในการดึงดูดความร่ำรวย ฉันดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายที่สุด เงินจำนวนมหาศาลหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน เงินจำนวนมหาศาลหลั่งไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีมากเรื่องเงิน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมั่งคั่งร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุขกับการมีเงิน ใช้เงิน ออมเงินและบริหารจัดการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน เงินทองจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันแล้ว จิตใจของฉันผ่อนคลายเบาสบายในเรื่องเงิน เงินของฉันกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินไหลเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันเปิดรับความร่ำรวยทุกทิศทาง ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้กลับคืนมาล้านเท่า ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ฉันมีอิสรภาพในเรื่องการเงิน ฉันใช้ชีวิตในรูปแบบที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขกับการมีเงิน เก็บเงิน ออมเงิน และใช้เงินอย่างมีความสุข เงินคือความสุขสำหรับฉัน เงินคือความสัมพันธ์ที่ดีกับฉัน ฉันน้อมรับจำนวนเงินมหาศาล ง่ายๆ สบายๆ ทุกวัน ฉันดึงดูดเงินได้ตลอดเวลาอย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ